สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรา E T C
ไม่อยากจะรับรู้ ว่าเธอรักกันเท่าไหร
อืม มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่อยากจะรับรู้ ช่วงนี้ก็ อะไรดีครับ ไม่อยากจะรับรู้ ไม่อยากให้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ไม่อยากให้หลังคารั่วนะครับ <laughs> ไม่อยากให้น้ำท่วมนะ
ไม่อยากให้น้ำท่วมอีก
หลังคารั่วก็ต้องเปลี่ยนฝ้ากันอีกนะครับ
ที่จริงเรื่องเรื่องพวกเนี้ยเรื่องเรื่องความรักที่แบบแล้วก็เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยทุกคนส่วนมากต้องเคยเจอนะ
ไม่อยากจะรับรู้
เห็นเห็นแฟนแฟนเก่าที่เขาถามเลิกเราเนี่ยไปควงแฟนใหม่ต่อหน้าเราเห็นต่อหน้าเราเนี่ย
แล้วถ้าเจอปุ๊บทำไงอะครับ
ก็เจ็บครับเจ็บในใจเก็บไว้ในใจอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้ครับ
อ่า
ไม่ต้องการเห็นภาพที่เขามีเธออยู่ข้างกายไม่ต้องการช้ำไปกว่านี้ฉันวอนได้ไหม จะพาเข้ามาประโยชน์อะไรอยู่กันไกลๆก็ดี
สำหรับผลงาน ETC นะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเราจะมีอัลบั้ม Push ครับอัลบั้มที่เราปั้นกันมานานพอสมควรในตอนนี้เสร็จแล้วอัลบั้มจะออกเดือนกันยานี้นะครับ หลังจากอัลบั้มเต็มออกปุ๊บเราก็จะแถลงข่าวคอนเสิร์ต สิบ ปี ETC จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่สุดที่เราเคยจัดขึ้นมาเลยก็ติดตามข่าวได้ตอนนี้สำหรับในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับไปที่ facebook dot com slash etcband แล้วก็จะตาม Instagram ก็ของพี่หนึ่งอะไรเอ่ย
หนึ่ง ETC ครับ N E U N G E T C แล้วก็ของวงนะครับ ETC Band
ETC underscore
อ่า ETC underscore band
สวัสดีครับ
เรา ETC
ไม่อยากจะรับรู้ว่าเธอรักกันเท่าไหร